วันนี้นะครับผมได้รวบรวมนะครับ flex ทุกตัวที่ผมออกแบบแล้วแจกมาให้ฟรีๆเนี่ยนะครับ เอามาให้เพื่อนๆได้เข้าไปใช้งานหรือหยิบตัวโค้ดเข้าไปใช้แบบง่ายๆนะครับ โดยผมรวมไว้ทั้งหมดนะครับ อยู่ที่ LINE OA ที่ชื่อว่า Flex Message Design นะครับ ผมจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เพื่อนๆได้เข้าไป add นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในที่ผมเตรียมเอาไว้ให้นะครับ และอนาคตที่จะเตรียมเพิ่มเอาไว้ให้มากกว่านี้นะครับ เหมือนเป็นศูนย์กลางในการที่จะออกแบบ flex และหยิบ flex มาใช้งานนะครับ ก่อนอื่นเลยผมก็จะเพิ่มบอทเป็นเพื่อนก่อนนะครับ ก็คือชื่อบอทนี้เลยนะครับว่าคือ Flex Message Design นะครับ ก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนนะครับ พอเราเพิ่มเพื่อนเรียบร้อยนะ เราก็จะเห็น list เมนูตรงนี้นะครับ ผมทำไว้อยู่ประมาณห้าอ่า ห้า ห้าปุ่มนะครับ ปุ่มแรกก็คือเป็นการคลิกที่เป็นแบบดูฟรีนะครับ ฟรีก็คือผมเอารวบรวมทั้งหมดนะ ที่ผมออกแบบแล้วเอามาแจกให้เพื่อนๆนี่แหละ เอามารวมไว้อยู่ที่ LINE OA ที่เดียวเลยนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะมีแบบที่เป็นแบบเสียเงินนะครับ ก็คือจะเป็น flex ที่จะค่อยๆทยอยเข้ามานะครับ มีทั้งฟรีด้วย มีทั้งแบบเสียเงินด้วย คือเสียเงินเนี่ยจะมีการออกแบบอะไรที่เยอะกว่าหน่อยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่มีข้อแตกต่างจากทั่วไป อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งในตัว flex เนี่ย ในท้องตลาดนะครับที่เขาออกแบบกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่หลักพันเลยนะ แต่ของผมนะครับเอาแค่หลักร้อยให้เพื่อนๆได้เอาไว้ใช้ในตรงนี้เลยครับ ถ้าสนใจอยากจะเห็นเรื่อยๆนะครับ ก็เข้ามาติดตามตรงนี้ก่อนนะ ตอนนี้มีอยู่สองปุ่มแล้วนะ อีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มที่เรียกว่าฝากขายนะครับ อนาคตคือผมจะทำให้ทุกท่านนะครับ ที่เก่งในเรื่องของดีไซน์นะครับแล้วอยากจะหาพื้นที่นะ เอาไว้ให้แบบมีรายได้ของตัวเองสักเล็กสักน้อยอย่างเงี้ยนะ ก็เอามาฝากไว้ที่เรานะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเป็นช่องทางนะครับในการกระจายงานของ คุณเองนะครับ ที่เราออกแบบ flex นี่แหละ ใครอยากที่จะซื้อเข้ามานะครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาช็อปกับตรงเราเองนี้ได้ แล้วก็จะได้เงินส่วนนี้นะครับ ให้กับ นัก พัฒนาที่ออกแบบมานั่นเองนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสำหรับเจ้าหน้าที่นะครับ ก็คือว่าจะคุยมีการคุยโต้ตอบนะครับเผื่อใครอยากจะแชทถามในเรื่องต่างๆ ในเรื่องของการออกแบบ flex หรือหาเทคนิคหรือสิ่งที่อยากจะถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นแบบเอาไว้ให้ลอง test ดีไซน์ดูนะครับ ถ้าอยากจะลองแบบฝึกดีไซน์ตัวที่เป็นอ่า LINE OA นะครับนี่ก็คือตัว flex นี่แหละ อยากจะดีไซน์เองก็ให้ดูว่าหน้าตามันเป็นแบบนี้นะที่มาที่ไปอยู่ตรงนี้นะ ในการออกแบบนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าในแต่ละส่วนมีอะไรบ้างนะครับ อย่างผมขออนุญาตไล่จากหลังไปหน้าแล้วกันนะครับ ก็ถ้าติดต่อแชทเนี่ยปกติก็คือพอเราคลิกเข้าไปนะครับ แล้วมีข้อความลงไปนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะเตรียมพร้อมที่จะแชทกับเรานั่นเองนะ ส่วนตัวที่เป็นฝากขายตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำในอนาคตในการเปิดช่องทางให้นะครับ ว่าเราจะเอา ตัว flex เนี่ยเพิ่มเข้ามายังไงนะครับ แล้วก็เป็นสินค้าออกมานะครับ ส่วนตัวเสียเงินตอนนี้มีอยู่แค่แบบเดียวเท่านั้นเองนะครับ ในการคลิกแบบเสียเงินนะครับ ก็คือผมจะใช้ keyword คำว่า flex แล้วก็เลขหนึ่งแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆนะ flex หนึ่ง flex สอง flex สาม flex สี่ flex ห้านะครับ อ่านี่ผมให้ดูนะ flex นี่ถ้าสมมติว่าผมพิมพ์ว่า flex หนึ่ง ก็จะเห็นออกมานะครับนี่ก็จะเป็นรูปแบบแบบนี้นะครับว่า อันนี้คือการดีไซน์ออกมาเราก็สามารถที่จะหยิบโค้ดเอาไปใช้งานได้เลยนะ ส่วนตรงนี้นะครับในแบบที่เป็นเสียเงินนะ เดี๋ยวอนาคตผมจะทำให้ดูง่ายขึ้นไปกว่านี้นะ โดยที่ไม่ต้องไปพิมพ์อะไรให้มากมายนะครับ แต่นี่คือช่วงแรกเท่านั้นเองนะอ่ะเราไปดูแบบฟรีกันบ้างแบบฟรีมีอะไรบ้างนะครับ นี่แบบฟรีนะ ถ้าสมมติว่าเราเข้ามาครั้งแรกเราไม่รู้ว่า เอ๊ะ เราจะไปดูแบบแบบฟรียังไงนะครับ ก็มี keyword อยู่นะครับ บอกว่าให้เราพิมพ์นะครับฟรีหนึ่งไล่ไปเรื่อยๆเลยนะ ตอนนี้มีทั้งหมด สิบเจ็ด แบบที่เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปโหลดฟรีได้เลยนะ เอาไปใช้งาน เอาโค้ดเนี่ยไปใช้งานต่อได้เลย อ่ะ เดี๋ยวผมดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูตั้งแต่อันแรกเลย ฟรีหนึ่ง อ่ะพอเราคลิกว่าฟรีหนึ่งขึ้นมานะครับ เราก็จะเห็นรูปแบบนะครับว่า อันเนี้ย flex ผมก็เคยเอาไปแจกให้แล้วนะ เราก็สามารถที่จะเห็นต้นแบบก่อนว่า flex หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าอยากจะไป copy code นะครับ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ตรงนี้ขึ้นมานะ แล้วเราก็สามารถที่จะ copy ตรงนี้ได้เลยนี่ ตรงนี้หรือนะครับเนี่ย copy ตรงนี้ปึ๊บเข้าไปใช้ได้เลย copy ทั้งหมด หรือถ้าอยู่ในหน้าคอมนะครับ ก็สามารถคลิกที่เป็นปุ่มแชร์นะครับ แล้วก็ส่งเข้าไปที่คอมพิวเตอร์เราได้เลยนะครับ ก็จะสามารถ Copy บนคอมพิวเตอร์เอาไปวางได้เลย ส่วนใครที่ ใช้แบบบนมือถือนะครับ ที่เหมือนแบบคนมาเรียนคอร์สกับผมแล้วเนี่ย ก็คือสามารถที่จะ Copy ตัว flex ตัวเนี้ยเอาไปใช้งานได้โดยผ่านมือถือ เพียงเครื่องเดียวเลย อืมตรงนี้ดูนี่คือแบบที่หนึ่งนะครับ นี่ก็คือ flex ตัวที่หนึ่งนะ แล้วด้านขวานะครับ ถ้าใครนะครับแบบใจดีนะอยากจะสนับสนุนนะครับในงานออกแบบของผมนะครับ ก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็สนับสนุนค่ากาแฟได้เลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับ ว่าจะต้องอะไรยังไงเท่าไหร่นะ ก็อยากจะเพื่อเอาไปพัฒนานะครับ แล้วก็ สนับสนุนในเรื่องของตัวช่องด้วยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆได้เลยนะ เอาตามที่ เราเรู้สึกว่าถูกใจเราก็อยากจะสนับสนุนก็ยินดีนะครับอ่ะมาดู flex ตัวที่สองกันดีกว่า นี่ตัว flex ที่สองนะครับ ก็คือถ้าใครติดตามช่องผมเรื่อยๆนะก็จะเห็นนะเนี่ยนะครับ ก็จะมีรูปแบบ flex ออกมาให้เลย เราจะได้รู้สึกว่าไม่เหนื่อยต่อการที่จะมานั่งหานะครับ เราก็จะมารวมไว้ที่นี่ที่เดียวเลยนี่อ่ะเมื่อกี้สองแล้วนะอ่ะสาม นี่ครับก็จะไล่ออกไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะหยิบมี flex ตัวไหนบ้างนะครับ นี่สามแล้วนะอ่ะสี่ ผมคงไม่ได้มาให้ดูทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าไปคลิกแล้วลองดูเอาเองแล้วกันนะครับว่าในเนี้ยผมมีอะไรมาแจกบ้างนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับ ก็มีหลายรูปแบบเลย อยู่ที่เพื่อนๆไปลองคลิกไปลองพิมพ์เข้ามาดูนะครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตผมจะเพิ่มตัว flex ตรงนี้แหละครับ ใส่เข้ามาให้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมีแม้กระทั่งว่าคนที่อยากจะมาดีไซน์ หรือว่าดีไซน์ไว้อยู่แล้วนะเราอยากจะมาฝากเราขายนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะ แต่อย่าลืมนะ อย่าลืมเพิ่มเพื่อน LINE OA อันนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วผมมั่นใจว่าผมจะเอาตัวนี้แหละทำแบบยาวๆเลย แล้วก็ต่อเนื่องไปได้เรื่อยๆนะ มีทั้งแบบฟรีและแบบเสียเงินนะครับ อยากสนับสนุนผมในช่องทางไหนก็สามารถสนับสนุนผมได้เลยนะ เต็มที่เลยนะครับ อันนี้ผมไม่ซีเรียสเลยนะ พร้อมและน้อมรับนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมีอะไรใหม่ๆ เทคนิคอะไรใหม่ๆ ก็จะยัดใส่เข้าไปนี้แหละ หรือผมออกแบบมาได้รับงานออกแบบมานะครับ ผมก็ออกแบบแล้วก็มาโยนไว้ที่นี่เลย ก็ให้เพื่อนเอาไว้ได้ใช้ด้วยเนาะ ตรงนี้ก็ไม่ได้มีคลิปอะไรมากมายนะครับ ก็แค่อยากจะให้รีวิวว่าให้รีวิวเห็นนะครับว่าผมทำตัว flex เข้าไว้ให้ LINE OA เนี่ยเป็นคนเป็นตัวช่วยที่ไม่ต้องมานั่งหาเองนะครับ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะครับ ถ้าถูกใจนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมกำลังจะรวบรวมทุกอย่างเอามาไว้ให้เพื่อนๆได้ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ